พี่น้องครับ จบทริปแล้วครับวันนี้วันจันทร์ที่8ทริปคลอง7ไปกับมงคลสยาม ไปกับ ตองหาครับพี่น้อง ก็ ร่วมสกอร์เนาะ ร่วมเตียง ข้อนอื่นมอมานเราเจอได้เหนียวเหนียว อันนี้ก็คือมงคลสยามนะครับ กับเป็นเนี่ยอาจารย์หลาชาติเดียวครับพี่น้อง ชาติเดียวข้อนแรก ข้อแรกอะจัดการได้เลยครับแต้มหนึ่งต่อสายไฟนะครับพี่น้องเนาะ มงคลสยามจัดได้เลยครับ นี่แหละได้เสียงไงครับ อยู่ในนี่ครับพี่น้อง แล้วก็ มาเบิ่งอีก ตัวก็ ตองหาครับพี่น้อง นักจบผมอีกสองชาติครับอาจารย์ทูนครับใบนี้ อันนี้ก็ตองหาอยู่ในนี่ครับให้แต้มหนึ่งให้กัน มันนี่ใบสองต่อให้สองแต้มพี่น้องเลย มาเบิ่ง เช็คแต้มเช็คแต้ม เช็คสกอร์เช็คผลงานทริปของ7นะครับ ได้เสียงไงจะเลขของมงคลสยามนะครับเสียงไง ส่วน ตองหานั้นผมว่าเห็นครับ ว่าจะเสียงใดมันจะตรงข้ามกัน ผมก็ลุ้นได้มงคลสยามตัวเดียวครับพี่น้อง เบิ่งกันครับ แต้มแรกที่จะออกมาสู่สายตาแฟนๆนี่คือปากสั้นๆนี่ บอกเลยครับนี่ปากสั้นเลย ของมงคลสยามครับ ปากสั่นในของมงคลสยามครับเช็คให้เพิ่นใส่ในเบิ่งกันสรีระ เบิ่งสรีระของเรากัน โอ้รวบหางรวบดีแต่ละครับพี่น้อง หางแค่รวบดี ลายสวย ลายข้อก็ลายเติบอยู่ ถือว่าโอเคครับ ก็โอเค ดูครับดูเนี่ยครับพี่น้องเรากันเนี่ยพี่น้องเบิ่งคลิปนะ ชมคลิปเลยครับ ชมคลิปได้เลยว่าดูขนาดไหน มาดูแต้มสองของเรา ตองหาครับพี่น้อง ตองหาเดี๋ยวไม่พลาด ออกจะได้เลยท่านั่นตองหานี่ก็ได้ นี่ครับพี่น้องเรียบร้อย เสร็จเลยต้นนกสองปีกตัวไหนไหม โอ้ยอ้วนครับเสนก อ้วนครับอีก อ๋อตัวนั้นบ่แม่น นี่ตัวนี้ จะได้มงคลสยามตัวนี้ เสียงดีทั้งคู่นั่นแหละ ตัวปากสั่นนี่ครับใส่มือผมเนี่ย มันนกสองตัวคนละปากคนละแนว ปากสั้นๆ จำได้เลยว่าผมเทียบแล้ว ปากสั้นนี่เฉลยของมงคลสยามเสียงไงครับ นี่พี่น้อง ตามบ่ เฮ็ดขึ้นไป นี่เฉลยของมงคลสยาม สบายใจไม่แห้วครับพี่น้อง วันนี้ไม่แห้วครับสองเสือ สุดยอด เดี๋ยว ผ่านวันนี้ผ่านทริปคลอง7ด้วยการจัดสรรของ มงคลสยามครับต้องหาครับพี่น้อง สุดยอดเรียบร้อย นี่ครับ ผมโมโหใบยัง แต่แซมพะเนียดดีเห็นเพื่อนพี่น้องเพื่อนแซมหลายผมก็เลยแซมน้ำมันเขียวได้โดนเนาะตัวนี้เนาะ โมโหว่า ตัวนี้ยังเนาะ เรียบร้อยครับพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อที่ติดตามผมเขียวคอนเดิมครับมื้อนี้